ว้าด มามาพี่น้อง เสียงเนี่ย สว่างสดใสเลยวะ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า
กินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวต้มเอง เตี๋ยวหมูมั่ว หิว
หิวก็เลยต้มเส้นใส่ลูกชิ้น ไปเอิ่นก๋วยเตี๋ยว กินง่ายๆแล้วพี่น้อง
อืม เอาอีกไหมเส้น
อืมแซ่บไหมล่ะ
แซ่บแล้วน้ำซุปมันก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
อืม
ตรงนี้กระเทียมเจียวบ่ได้เกี่ยวกระเทียม
เฮ็ดแบบเร่งด่วน บ่ได้กินดอกมื้อนี้ บ่ได้กินดอก ได้ยินเสียงงู
ขอแค่มีเส้นในตู้เย็น ต้มใส่หยังก็แซ่บ
ตาม นี่ ผัก ผักมา เอานี่ วาง เสียงมือบ้ามือบ้า เดี๋ยวลงไม้ก่อน มา สวัสดีนะครับพี่น้องมา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว นี่นี่กินไปแล้ว ข้ามาจากเมืองป่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว อืมแบบคือเขา เส้นมีอยู่เด่น
มีบ่
อืม จักฮะ อืมฮ้อน พอได้เท่าฮ้อนฮ้อน
ไปเบิ่งปลาไปเอาปลาพร้อมไปเบิ่งปลาที่มาส่งให้พี่ให้น้องเฮา
แดดแดดข้าเดียว
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองก็แซ่บตัวละ
ขนาดเคียงบ่ครบจิ
อืม แซ่บเสย
บ่มีหมูบ่มีหยังเลย มีแต่ลูกชิ้น
อืมผักใจเหมือน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ แซ่บเสย เขาเอิ้นต้มก๋วยเตี๋ยวหรอกเขาเอิ้นต้มเส้น
ต้มใส่ลูกชิ้นดิ
อืม
ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว
แซ่บกว่าบางร้าน ที่ข่อยไปกินมา ฮ้อน อืม
อืม บ่ใส่เท้า
เผ็ดบ่เฮ้ย
เพชรจะพอ
เผ็ดคือกัน ใส่บักพริกหลายโพดลืมไปพริกขัวเอง
เอาน้ำก่อน
อืม
พอมึงอ่ะไอ้นั่นเพิ่นเท่าใดน่ะ
ฮะ เนี่ย
ชาปนกิจอ่ะ
จักดอก ที่บ่เต็มลิมิตเพิ่นน่ะบ่
บ่เห็นอีพ่อบ่
เรานอน เต็มลิมิตนะ สามร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ ลูกชิ้นหมดละ
เอาเนี่ย
บ่อิ่มละ
ไปกินมาหมด
อืม
เอาโล
พอ
อืมเนี่ย
เอา มาจะใส่
เอาฮะ
พริกติดปาก
โอ้
ปื๊ดงา เผ็ดบ่
อืมฮ้อน พัดลมก็เปิดอยู่เด้แต่ว่าเปิดให้ลูก
ยามร้อนกับร้อนร้อน
มันเอามัน
เออมื้ออื่นนี่ละสิได้ส่งของให้พี่น้องขอให้แดดแบบนี้เนาะ
นี่พึ่งมันแดดเนาะมันสอบฝนตก
เออ มื้อเช้าฝนตกเพิ่งสิแดดวังนี่วัง วังสิบ่ายสอง เพิ่งสิแดด
เดี๋ยวขึ้นมาอีกเลยพูดเห็นป่ะ
อืมเพราะว่าแต่ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นว่าอั่น แดดอยู่ในพยากรณ์ก็แดดอยู่ มื้ออื่นก็สิ เคลียร์ให้พี่ให้น้องเรา เนาะจ้ะผู้ใดที่ค้างไว้ เทื่อ มื้ออื่นวันอาทิตย์
เป็นจังซี่ตวนก็ยังหยังอยู่ยกออกยกเข้า
แม่น วันอาทิตย์กับวันจันทร์ ถ้าวันใดบ่ทันก็วันถ้ามื้ออื่นเคลียร์ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละพี่น้อง มื้อวันจันทร์ก็สิเคลียร์อีก
แต่ว่าสิพยายามเคลียร์เพราะว่า ถ้าได้ ไปธุระเนาะ
แม่น
ถ้าได้ไปธุระ ถ้าได้ไปธุระพี่จิตรพี่น้อง
แค่ก็บ่ แค่ก็บ่อยากนี่ดอกพี่น้องแค่ก็อยากอยู่ขายของ เดี๋ยวว่า
จะเป็น
อืมเพิ่นโทรมาด่วน
อืม อ๋อ อ่า บ้านคนเงี้ยแตงเนี่ย ไปก่อน เอาดูน้ำอยู่วะ เสียพื้นที่เลยตัวเสียปล่อยสด มาปล่อยเสียพื้นที่เลยธรรมดาน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาว่าเหมือนปานนี้เด้อ
ตอนใช้นี้แล้วเนาะ
อืม บ่ได้ต้มใส่หยัง
ใส่อยู่
ใส่หม้อ
เออ ไม่ได้ใส่ตรงไหน
ไปก่อนพี่น้องโอ้ยเสียง